สวัสดีครับพายวิชิต Channel ครับผม วันนี้ก็ อยู่กันที่หน้างาน หทัยราษฎร์เนี่ยนะครับ ใกล้ๆติดกับซาฟารีเวิลด์เลยนะครับผม นี่ครับลมเย็นๆนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผม กดเสร็จแปลงนู้นแล้วนะครับ แล้วก็ปูแผ่นมาเรื่อยนะครับผม เป้าหมายก็เนี่ยครับ หมดไปต้นหนึ่งครับวันนี้ เดินกว่าจะถึงนะครับผม ดินจมนะครับ แห้งแต่หน้านะครับ มันเป็นดินเลนถมใหม่ครับ เนี่ยดู ยุบทั้งแผ่นนะครับ แต่ผลงานก็สวยๆครับผม สวยหรูนะครับผลงาน เครื่องเล็กก็เดี๋ยวเดินไป นู่นนะครับผม หลังแมคโครยืนนู่นแหละ ไม่งั้นก็นู่นนะครับ ชิดกำแพงนู่นเลยครับไกลๆนู่นแหละครับ ไม่มีคนขับนะครับเครื่องนั้น เลยเดินไปแอบที่นู่นนะครับผม ไว้รอขนย้ายพร้อมกันนะครับ นะครับผม เดี๋ยวผมก็ขยับมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย ตรงตำแหน่งแล้วครับ แต่ดินมันจมนะครับพากันจมพร้อมแผ่นเลยครับ นี่ครับ เลนปลิ้นขึ้นมาเลยนะครับผม พอเหยียบไปนะครับมันบี้กับแผ่นเหล็กอะ เลนดันขึ้นมานะครับ แห้งแต่หน้านะครับดิน ก็ เรื่อยๆนะครับผม ค่อยๆปูแผ่นทำไปนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่อง การทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับ เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอก.นะครับทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับผม เนี่ยครับ ความรับผิดชอบผมก็นี่แหละครับ แนวรั้วนี่แหละครับผม เพราะว่า ตอกไม่ได้นะครับมันเสียงดัง ต้องกดเอาเท่านั้นนะครับ กดระบบไฮดรอลิกเสียงไม่ดัง ไล่ขอบรั้วไปนู่นนะครับ ก็อีกหลายร้อยต้นอยู่นะครับผม แปลงละ40ต้นนะครับ เนี่ยผลงานก็จะประมาณนี้ครับแปลงหนึ่ง บ้านหลังหนึ่งนะครับ ใช้เข็ม40ต้นครับ โอเคครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผม สายอาชีพครับ ดูนกบินนะครับ โอเคครับยังไงก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงพอสังเขปเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีโชคดีครับ